อ้าวแล้วมีแฟนแม่ไม่ว่าหรอ
แม่ปล่อย ไม่ว่า
เฮ้ย แม่ก็ใจดี
ปล่อยเลยพี่ แม่ไม่ใจดีหรอก
อ้าว
แบบ จะทำอะไรก็เรื่องของมึง
<laughs> แม่ไม่เป็นห่วงลูกสาวเลยวะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อออยค่ะ
ชื่อออยอายุเท่าไหร่ครับ
13ค่ะ
13ทำไมเสียงเธอแปลกๆอ่ะ
อันนี้เสียงปกติหนูเลย
หรอมันใช้โปรแกรมดัดเสียงเลย
อีกแล้วเจอคนนี้อีกแล้ว
อ๋อแสดงว่ามันเป็นที่ไมค์โทรศัพท์แน่เลยใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอะพี่
ใช่ใช่แหละเพราะว่าปกติเราไปคุยกับคนสุ่มไปเจอกี่ห้องก็ไม่มีใครเสียงแบบนี้ เดี๋ยวชื่ออะไรนะลืม
ออยออย
ออยออยโอเคจำได้ละ ออยที่แปลว่าน้ำมัน
ใช่
อ๋อออยแปลว่าน้ำมันแล้วคนรักกันแปลว่าอะไร แสดงว่าเป็นคนคุยไม่เก่งนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอได้เดี๋ยวเราชวนคุยไม่เป็นไรไม่เงียบเหงาแน่นอน อยู่จังหวัดไหนครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์คนอีสาน แมนบ่
ค่ะแม่นแม่น
แมนโอเคโอเค รู้กันรู้กัน แล้วอันนี้มีแฟนไหมเนี่ย
มีแล้วครับ
อ๋อมีแล้วเอ้าไม่เล่นเกมกับแฟน
มันไม่เล่นด้วย
เอ้าอันนี้คือเจอคนในเกมหรือว่ายังไง
เจอกันในเกม
อ๋อเจอกันในเกมเอ้าทำไมไม่เอาแบบที่โรงเรียนน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าว <laughs> ในเกมดีกว่าเหรอ
ไม่ไม่ก็ไม่รู้สิ
แล้วใครจีบใครก่อนน่ะ
มันมาจีบหนูค่ะ
เฮ้ยแล้วเขาไปทำอีท่าไหนถึงได้ยอมเขาเนี่ย
ไม่รู้เพื่อนมันแบบคอยตื้ออะแบบเออลองหน่อยก็ได้บึ้ง
อ๋อลองอันนี้แฟนคนแรกปะเนี่ย
คนที่สองค่ะ
คนที่สองโอ้เขามาตื้ออ๋อถ้าเราจะไปจีบสาวต้องตื้อใช่ไหม งั้นเอางี้สมมุติไม่มีแฟนอย่างเงี้ยสเปคหนุ่มๆเป็นยังไง
ก็ได้หมดอะค่ะไม่มองที่หน้าตา
เฮ้ย
ขอตัวคนใจดีก็พอ
มองที่ใจเหรอ
ใช่
หนี
ไม่ค่อยอยากมองที่หน้าตา
ทำไมอ่ะ
ไม่มันแบบเราไม่มองแค่แบบที่หน้าตามันดูแบบ ไม่เลยดิ
ถ้าเขาแบบฟันเหยินตาเหล่อย่างเงี้ย
ก็ได้ ค่ะไม่ได้เป็นคน
ฮะก็ได้
เออจริงๆหนูพูดจริงๆแฟนหนูไม่หรอกก็คง
เฮ้ย โคตรสุด อยู่ที่โรงเรียนมีคนมาจีบไหม
มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่เอาติดใจ
เฮ้ยอยู่กับใครเดี๋ยวอยู่กับใครเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงไหม
กว่าน้องสาวน้องสาวไม่ชอบ
น้องสาวอายุเท่าไหร่ครับ
น้องสาวอายุ6 ขวบค่ะ
อ้าว อย่าบอกนะ
ใช้ยาใช้มาละมาละ
มายังโอ้โห อันนี้สะดวกยังสะดวกที่จะคุยยังเนี่ย
ไม่รู้ดิอย่ามาก่อกวนตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ยน้องชื่ออะไรเนี่ย
น้องน้องน้อง น้อง
น้องตัวเองไม่รู้จักชื่อ
น้องน้องชื่อพล
น้องชื่อพลอย
พลอยอะพี่พลอยพลอยพลอยอะ
พลอยอย่ากวนพี่ออยดิ
โคตรถอยอยาก
น้องพลอยไปนอนได้แล้วอายุ6 ขวบเองขอให้รีบนอนนะ
<laughs> นู่นมันนอนตีหนึ่งตีสอง
โอ้โหเด็กอายุ6 ขวบนอนตี 1 ตี 2เลย
จริงพี่แม่บอกให้นอนมันก็ไม่ยอม
ไปนอนไปน้องพลอยเดี๋ยวแม่ตีนะ
มัน เขาบอกให้ไปนอนเนี่ย ข้างล่างมีคน
เฮ้ยมีคน ลุยเลยมา
เอาเลยเหรอ
เอารออะไรล่ะรออะไรล่ะรออะไรล้ม
ใจเย็น
หอยซ้ำให้หน่อย
เช ฟครบ
เฮ้ย
มันกำลังจะชุบกัน
เพื่อนเอามีคนรัดเราแล้วมันไม่ได้ชุบแล้ว
อ๋อเห็นละ เดินเข้าไปแล้วภูเขา
ข้างล่างก็มี ไว้ระวังนะข้างล่างมีนะ
ตายพี่ตายพี่ตายตายตายแล้ว
สวย โคตรตึงระวังตีล่างตีล่าง
พี่นางอีกโอ้โห
มาให้เรามาให้เรามาให้เรา
เห็นแล้วพี่มันกำลังจะชุบแต่น้องทำให้ใส่ใส่ใส่
อยู่ไอ้วอเขียวไอ้วอเขียว
ออกมาดิออกมาดิ
ชาร์จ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 
คนเดียวไหวแหละ
เฮ้ยช่วยกันดี ไม่ได้โหนหรอก จะโหนไปไหนไม่ใช่ลิง
ตึงว่ะตึงว่ะ
อ้าวแล้วแบบมีแฟนแล้วอ้าวมาเล่นกับเราแฟนไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอก
เฮ้ยแฟนใจดีนะเนี่ย แฟนอายุเท่าไหร่อ่ะ
เท่ากันนะ
เท่ากันเลย อ้าวแล้วมีแฟนแม่ไม่ว่าหรอ
แม่ปล่อยปล่อยผ่าน
เฮ้ย แม่ก็ใจดี
ปล่อยเลยพี่ แม่ไม่ใจดีหรอก
เอา
แบบ จะทำอะไรก็เรื่องของมึง
<laughs> แม่ไม่เป็นห่วงลูกสาวเลยวะ แล้วพ่อดุไหม
โหพ่อ
พ่อก็ใจดี
ก็ใจดีเลยแต่ว่าแบบ ขี้บ่นอะเออเป็นคนชอบบ่นอยู่แล้ว
ขี้บ่นเนาะ พ่ออย่าบ่นเยอะดิพ่อ แล้วคบกันมานานยัง
3 เดือนพี่
3 เดือนโอ้ก็พอใช้ได้กำลังเริ่มเรียนรู้กันอยู่ แล้วเขาเป็นคนยังไงอ่ะอธิบายได้ไหม
ไม่ชอบชวนทะเลาะชอบชวนหาเรื่องกวนตีน
เอา
นั่นแหละนิสัย
<laughs> อยู่ด้วยแล้วไม่ปวดหัวเหรอคนแบบนี้ชอบชวนทะเลาะ
ก็ ก็มันทนได้
เฮ้ยทนได้ว่ะ ถ้าทนไม่ได้อ่ะ
ทนไม่ได้ก็เลิกทำไมล่ะ อันนี้เราทนได้ความอดทนสูง
เฮ้ย นี
มั้ง่
เอามั้งเดี๋ยวอย่ามั้งดิ
มั้ง
โอ้โหมั้งทีนี่จบเลย ทำไมไม่ชอบคนแบบใจดีพูดเพราะคุยง่ายอย่างนี้หรอ
ใช่อะ
อ้าวไม่เอาโอเค จบละชีวิต
ออกจะน่ารักจะตายพี่
อะไรนะ
ออกจะน่ารักจะตายถ้าคบคนอย่างเงี้ย
ออกจะน่ารักจะ คบกับคนอย่างนี้คือคนที่ชอบชวนทะเลาะเนี่ยเหรอ
ได้ น่ารัก
อ๋อ น่ารักจนจะตายสเปคใครสเปคมันแหละเนาะ
ใช่ ได้ยินแล้ว ว้ายระเบิดเข้าตัวเอง
อ๋อใจเย็นใจเย็น อ๋อวิ่งไป เอาล็อกเท้าทำไมล็อก
มันเจ็บหนักพี่มันเจ็บหนักพี่มันเจ็บหนัก
มันเจ็บหนักแล้วทำไมมัน
เอามัน เออสวยดาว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  ดาวไม่ไม่รู้
ระวัง
ไม่มีข้างหนูอุ้ยข้างหลังหลังเข้า
แป๊บแป๊บแป๊บ
หลังเข้าพี่หลังเข้าหลังเข้าด้วย
เฮ้ยกี่ตี้วะ เราจะนอนกี่โมงอ่ะ
อืมเที่ยงคืนก็ไปแล้วพี่ เพราะพรุ่งนี้น้องสอบด้วย
เฮ้ยสอบเหรอขอให้ทำข้อสอบได้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเราล้มวงแน่
โอ้ยชิบไก่แล้วไง
ชิบไก่
อยู่คนเดียวไม่ได้แหละจะลืม
ไม่เป็นไรเราจะอยู่ข้างเธอเสมอ
Okay.
ทำข้อสอบอ่ะให้เลือกข้อที่ใช่ไม่ได้เลือกข้อที่ชอบนะ แบบว่าเห็นเธอแล้วอยากเอาเข้าห้องสอบเพราะเธอคือคำตอบของทุกอย่าง
เฮ้ย
ปกติแฟนชอบเล่นมุกไหม
ใช่พี่
เอ้า
เชิญทะเลาะอย่างเดียว
อ้าว <laughs> โอเคอันนั้นสายชวนทะเลาะโอเค ตรงนี้แหละมุมดีไม่มีที่หลบ ไว้นิ่งๆไว้ท่าผีเสื้อดิ
ไปไม่ได้
มันไว้ท่า
ต้องว่าอย่างนี้
อะไรวะนี่แหละท่าผีเสื้อ
เฮ้ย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 
ไม่เห็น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 
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เขาวงก่อนเขาวงก่อน เฮ้ยเขาขึ้นบกก็ได้ขึ้นบกไปแล้วค่อยยิงก็ได้ เฮ้ยเอาเลยเอาก็เอาดิเอ้ยเอาก็เอาดิสวย
พี่เล่นหมาป่าเปล่าน้องไปได้แค่ตาเดียวหรือพี่จะไปแล้ว
ออยชอบเล่นโหมดนี้เหรอ
ใช่เล่นบ่อยมาก
อ๋อจัดมา หมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวตายโอ้โห
มันจะเดียวดายได้ไงเพราะคนข้างกายก็ยังมีคุณ
เอ๊ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมตั้งไอวอลปุ๊บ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 
ไม่โดนหัว
แตก
โดนหัวเจ็บ ไหวไหมเนาะ
แตก
เป็นจังวะไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรขอแค่ออยเป็นกำลังใจให้เราก็พอ
พี่มีไอดีหลักปะเนี่ย
ก็นี่แหละ ID หลักอ่ะ
ใช่หรอไม่ใช่นะ
ไอ
ว่า
ID หลักอะมีแต่คนรักอะไม่มีเลย
โอ้
อุ๊ยเปลี่ยนผิดปืนน่าจะเอา Desert เมื่อกี้
อุ้ย โอ้ ยังไม่ทันได้ยิงเลยยังไม่ทันเลย
เอา สไน รับรองมันแน่นอน เดี๋ยวเวลาเอา AW ชาร์จ
อุ้ย
แตก
ปัดขวา โอ้ยอุ๊บอุ๊บ โอ้
แตก
ยจ้ะ เออ
อย่าเอออย่าเออเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็น เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ย
เป็นไรออยใจเย็นใจเย็น
ลากหัว UMP ไม่เป็
ไม่เป็นไรแตก
น ก็หัวแตกด้วย
ก็แค่ดึงแล้วลากมันก็เหมือนทุกปืนแหละ
Okay.
โอ้
เอาไปกิน
ย
เอาไปกิน
เจ็บมากที่รู้อ่ะ
แตก แตก
พี่ยิงหัวเข้าไป97เจ็บหนัก
แตก ไม่ได้ตะลึง เล่นรอบนี้จบแล้วก็จะไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ชาย
โอ้แล้วเราจะเล่นกับใครอ่ะ
แอดเพื่อนมาก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนเธอว่า เราไปเล่นคนเดียวก็ได้ เล่นแบบเหงาเหงา เล่นแบบไม่มีใคร
โอ้โหโคตรหัวแตก
เฮ้ยเราติด
เออ
เฮ้ยมันเล็ง
มัน ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็น
เอา เฮ้ยได้เวลา
ไร
AW อ๋อรอบนี้มันเลือกปืนเองใครเลือกปืนอะไรก็ได้เหรอ
ใช่พี่ก็สุดท้ายมันจะเลือกปืนอะไรก็ได้
ยิงเข้าไปหนึ่งดอกเจ็บนะ
โอ้ขอโทษค่ะ เจริญพรยามโยมนะโยม
แตก
โยมโอ้โห เฮ้ย
เหลือตัวเดียวมันอยู่ข้างบน
ตึงเกิน ยิงหัวจาก
ออยอ้อมไปเดี๋ยวเราจะเป็นตัวล่อให้เป็นนกต่อเขาเรียกว่าเป็นนกต่อ
โอ้โหยิงเข้า มามามาแค่นี้ก็สู้ได้ไม่ถอย
แตก ไม่ได้ตะลึง
พี่อย่าตึง
หมายถึงหู โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ไม่ได้ตะลึง